แขน ก็เลยชักดาบออกมายิง
น้ำใส่โอ่งยิงกับดาบ
ยิงไปหนึ่งนัดซ้อนๆ พระเอก มันนึกได้ว่าเราทำความผิดแล้ว กลัวเจ้าหน้าที่จะดำเนินทางกฎหมาย ก็เลยตัดสินใจวิ่งขึ้นบนปลายไม้ ไปฉวยเอากิ่งตายนึกว่ากิ่งพุก หล่นลงมาในหนองแห้งน้ำคุ้ง
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวที่ เดี๋ยวนอกแห้งและน้ำคุ้ง พระเอกเดี๋ยวเจ๊ป้าแกต้อง อ้าว ยังกันเลยจะได้ป้าตกใจนายไง สร้างได้สมหัวป้า หนังจะเริ่มนี้
พระเอกหนุ่ม เมื่อพลัดตกลงมาในหนองน้ำนั้น ก็หาวิธีการที่จะออกจากหนองน้ำนี้ได้ พระเอกหนุ่มของเรา ตัดสินใจลุกขึ้นได้นั่งวิ่ง
นั่งวิ่งเนี่ย ไอ้ร้อยนั่งวิ่ง ไอ้ร้อยนั่งวิ่ง ตดนี่ แล้วตดกันตดพวกนั่งวิ่ง แล้วไม่ไปปากด้วย
ลุกขึ้นได้ ถอด
โลตายโอ้ เออ นั่งวิ่ง
ลุกขึ้นได้นั่งวิ่ง พอวิ่งออกจากหนองน้ำมาประมาณ 10 เมตร ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง
ไอ้ไรกับเจ๊นั่นว่าตดนะ เห็นไปได้ตั้งกิโลละ เปรตก็เปื่อ
พระเอกก็เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามาทั้งวันแล้ว เพราะตะวันใกล้จะตกดิน พระเอกหนุ่มของเราก็เดินมาเจอต้นมะพร้าวหลายต้นเป็นทิวแถว แต่มันแปลกมาก แปลกตรงที่ว่าบนต้นมะพร้าวมันไม่มีลูกขนุนเลย
แต่เปล่าได้นุ่นขึ้นโย มันตัวรู้หลอกปลาไปกินมั่งนะ หลอกปลาไปกิน ไอ้ทองก็นิดเปยยอบก้อย ไอ้ทุกวันหัวรุ่งไปนั่งหน้าเกษตรไปคว้าพ่อมึง ไปนั่งช่วยเรียนก็ไม่เรียน ไปแลขาอ่อนก็เลยเพื่อน นั่งหน้าเกษตรนั่นดีกว่านั่งที่วัดเลย นั่งหน้าเกษตรนั่นพอได้แลขาอ่อนก็เขา กูมันชอบแลขาอ่อนนั่น แลขาอ่อนไม่ต้องไปหน้าเกษตร เวลาตัวรุ่งลุย ขาอ่อนมั่ง หัวจูมั่ง ขี้มิ้นมั่ง แต่งตายโหงเปรตๆ เรื่องมีเกียรติ ไอ้โตเอ้ย คนที่เลยบาเด็ก กูบาเด็กก็ดีว่าพ่อมึงเครียด แม่โปไอ้โตอายุ 88 ก็ยังข่มขืนเด็ก เด็กที่บอกมึงแหละแกโปไอ้โตข่มขืน พ่อมึงไอ้โต เออ ติดรางแล้ว ติด ตานายแข็งแรงมาติดนะ ตานายแข็งดูโปควร ขึ้นศาล แล้วโปข่มขืนจริงไหม ข่มขืนจริง แต่ว่าไม่ติด ถึงศาลถามว่า ว่าไงคุณข่มขืนก็จริงไหม อายุ 88 แต่ข่มขืนเด็ก โปว่า ไม่ครับ ผมทำไม่ยอมหรอกครับ แก่แล้ว ทนายว่าไม่จริงครับ จะโจทก์หรือว่าจำเลย จำเลยไม่มีส่วนผิด ไม่ได้ข่มขืนเด็กครับ ทนายช่วย โพกูรูดซิปชักไข่ออกมาเว้เลย ดูไข่สิครับ ไข่เหี่ยวขนาดนี้จะข่มขืนเด็กได้ไง ทนายแหลงพรือฉวยไข่พรือ ทีนี้มันรูดพรือ หย่องพรือ เหยาพรือ โพว่า มึงอย่าโยนักแรง อีเสียรูปคดี ใช่ มันจ้องอยู่นะ ถึงแก่ก็ยังจ้องแล้วปะนั้น บ้าไปได้อะ แกจัดปรีดแล้ว รุ่นโตมัน เพราะนั้นกูจีบเด็กกูจีบเปอ ให้ในไรเนี่ย เปล่าพองๆ นามบัตรเลย นามบัตรช่างไฟเสื้อใบ มา นามบัตรเสื้อใบเลย เสื้อใบเลย ทำนามบัตรทำไม เอามาแต่เนยของมึง ของกู นามบัตรกูทำเอง กูพิมพ์มาเลย
เสื้อใบรักพี่น้อง
เออ เสื้อใบรักพี่น้อง แต่